หลายครับ ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นก็เซยๆอยู่ พอเข้าหน้าฝนมา มันคือโลนแท้ โลนหลาย โอ้ ลูกแก่หลายครับ ลูกแก่หลาย ก็สิเริ่มร่วงไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ต้องเข้าไปถามแม่ ดก ดกทุกต้นเลยครับ พอบักนาวหลายขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะ มะนาวเยอะขึ้น สวัสดีครับ วุฒิพงษ์ ลุนละวงศ์ จากชลบุรีครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับ สวัสดีทุกท่านครับ ต้นนี้โลนหน่อยครับ ต้นเมื่อกี้โลนหลาย แต่ว่าลูกแก่ โอ้ แก่หลายครับ เบิ่งครับ ทุกคน มันดกเลยครับ เป็นตาเสียดาย สวัสดีครับ วุฒิพงษ์ ลุนละวงศ์ จากชลบุรีครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สบายสบาย สไตล์วุฒิพงษ์ครับ ขอบคุณมากๆ เป็นแบบนี้ครับ แม่ค้าจะนิ่งครับเนาะ ตอนหน้าแล้งแล้ว โอ้ย โทรถามตลอดทุกคนเอ้ย เป็นแบบนี้ครับ บักนาวหน้าฝนเห็นบ่ ลูกน้อยก็หลายครับ พอหน้าฝนมาเนาะทุกคนเนาะ พอหน้าฝนมาเบิ่งครับ เบิ่งช่วงนี้ครับ ลูกน้อยการมองเห็นครับทุกคน วุฒิพงษ์ ลุนละวงศ์ก็ขอจบคลิปนะครับผม จบตรงนี้ จบตรงมะนาวสวยๆครับผม วันนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ แม่ค้าจะนิ่งครับเนาะ ตอนหน้าแล้งแล้ว โอ้ย โทรถามตลอดทุกคนเอ้ย เป็นแบบนี้ครับ บักนาวหน้าฝนเพื่อนๆนะครับเนาะ ที่คนฮู้จักก็โทรไปถามเพิ่น เอามะนาวไว้กินไว้ใช้หรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าแม่ค้ายังบ่เอา แต่พวกที่แก่อยู่ก็ทยอยร่วงนะครับ ทุกคนเอ้ย สรุปแล้วก็น่าเสียดายนะครับเนาะ พอหน้าฝนมาก็เด้อครับ ทุกคน ดกครับ ดก พุ้นน่ะ เบิ่งทางเทิงครับ เดินรอบๆต้นทุกคนเด้อ เพิ่นก็สิลูกดกครับทุกคน ก็สิมีปัญหาครับ เรื่องมะนาว แม่ค้าไม่ค่อยสั่งครับ มะนาวมันหลายครับเนาะ พุ้นน่ะ โลดอยู่นับดินครับ พู้นฝั่งพุ้นก็มี พุ้นครับ กระดกดีครับ โอ้ย ผมมาโดนกระโลน โลนลงไปข้างล่างครับ ต้องเก็บให้เบิดเลยครับ ที่โลน โลนร่วงนะครับ พาเบิ่งรอบๆต้นครับ ทุกคน มะนาว ดก ดกทุกต้นเลยครับ พอบักนาวหลายขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะ มะนาวเยอะขึ้น หลาย โลนลงดิน เก็บไปไว้บ้านกะ กินบ่ทันหรอกครับทุกคน กินบ่ทันแต่ก็ต้องเก็บไปไว้แจกญาติพี่น้อง แจก ขอบคุณหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ดก ดกทุกต้นเลยครับ พอบักนาวหลายขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะ มะนาวเยอะขึ้น ดินเลยครับบ่ได้เอาถุงมาครับ ถุงที่สิมาใส่ผมมาเบิ่งว่ามันลูกมันแก่หลายบ่ โลนเต็มดินเลยครับ มันกระดกคือว่าครับ แก่ ต้นนี้โลนหน่อยครับต้นเมื่อกี้โลนหลาย แต่ว่าลูกแก่โอ้แก่หลายครับ เบิ่งครับ ทุกคน มันดกเลยครับ เป็นตาเสียดายดกอีหลีทุกคน ดกทุกต้นนะครับเบิ่งมีแต่ลูกงามๆครับแก่จัดเลยทีนี้ โลนดิครับโลนน้ำดินครับ เบิ่งครับเบิ่งข้างล่างเอาลูกร่วงไปก่อนครับ เบิ่งครับมีแต่ลูกงามๆพุ่นน่ะ ข้างในครับอีเด้อครับ ทุกคน ดกครับดกพุ่นน่ะเบิ่งทางเทิงครับเดินรอบๆต้นทุกคนเด้อ เพิ่นก็สิ ลูกดกครับทุกคนอีเด้อครับ ทุกคน ดกครับดกพุ่นน่ะเบิ่งทางเทิงครับเดินรอบๆต้นทุกคนเด้อ เพิ่นก็สิ ลูกดกครับทุกคนขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นหวีเลยครับ เป็นพวงเลย ดกครับทุกท่านดก มาพิจารณาบักนาวครับผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งดินเลยครับบ่ได้เอาถุงมาครับ ถุงที่สิมาใส่ผมมาเบิ่งว่ามันลูกมันแก่หลายบ่ โลนเต็มดินเลยครับ มันกระดกคือว่าครับ แก่ก็บ่ค่อยอยากสั่งแล้ว บักนาวมันหลายครับ ภาษายังไงคือมะนาวเริ่มเต็มเอาลูกร่วงไปก่อนครับ เบิ่งครับมีแต่ลูกงามๆพุ่นน่ะ ข้างในครับก็บ่ค่อยอยากสั่งแล้ว บักนาวมันหลายครับ ภาษายังไงคือมะนาวเริ่มเต็มขอบคุณหลายๆครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม แม่ค้าเพิ่นก็เริ่มที่บ่ค่อยถามแล้วครับ มีมะนาวไหมไม่ค่อยถามเบิ่งครับทั้งเทิง ทั้งเทิงหลายครับ แม่ค้าเพิ่น ดก ดกทุกต้นเลยครับ พอบักนาวหลายขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะ มะนาวเยอะขึ้น มันขึ้นโลนแท้โลนหลายโอ้ลูกแก่หลายครับ ลูกแก่หลาย ก็จะเริ่มร่วงไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ต้องเข้าไป ถามแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มที่บ่ค่อยถามแล้วครับ มีมะนาวไหมไม่ค่อยถามเบิ่งครับทั้งเทิง ทั้งเทิงหลายครับ แม่ค้าเพิ่นเอาลูกร่วงไปก่อนครับ เบิ่งครับมีแต่ลูกงามๆพุ่นน่ะ ข้างในครับ ตอนนี้ดกบ่ครับว่า ดกคือกันครับเบิ่ง ตอนนี้ดกบ่ครับว่า ดกคือกันครับเบิ่ง ตอนนี้ดกบ่ครับว่า ดกคือกันครับเบิ่ง โลนน้ำดิน ผมก็บ่ได้เอาถุงมาครับทุกคน ที่ได้ย้อนกลับไปมาเก็บเอาไม้ครับกลับเอาเก็บเอาลูกร่วงไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ถึงมาครับทุกคน ผมมาเก็บเข้าป่าบักนาวครับ ทีนี้มันแก่จัดเนาะครับเนาะแม่ค้ากันบ่ทันสั่ง เบิ่งครับทุกคนบักนาวโลนเต็มเลยนะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อเพื่อนๆขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การรับชมครับ ขอบคุณ AI ที่ช่วยเปิดค่าเห็นบ่ ลูกน้อยก็หลายครับ พอหน้าฝนมาเนาะทุกคนเนาะ พอหน้าฝนมาเบิ่งครับ เบิ่งช่วงนี้ครับ ลูกน้อยหลายครับ ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นก็เซยๆอยู่ พอเข้าหน้าฝนมา หลาย หล่นลงดิน เก็บไปไว้บ้านกะ กินบ่ทันหรอกครับทุกคน กินบ่ทันแต่ก็ต้องเก็บไปไว้แจกญาติพี่น้อง แจกเป็นแบบนี้ครับ แม่ค้าจะนิ่งครับเนาะ ตอนหน้าแล้งแล้ว โอ้ย โทรถามตลอดทุกคนเอ้ย เป็นแบบนี้ครับ บักนาวหน้าฝน ต้นนี้หล่นหน่อยครับ ต้นเมื่อกี้หล่นหลาย แต่ว่าลูกแก่ โอ้ แก่หลายครับ เบิ่งครับ ทุกคน มันดกเด้ครับ เป็นตาเสียดาย เอาลูกร่วงไปก่อนครับ เบิ่งครับ มีแต่ลูกงามๆ พุ้นน่ะ ข้างในครับ ดกอีหลีทุกคน ดกทุกต้นนะครับ เบิ่งมีแต่ลูกงามๆครับ แก่จัดเลยทีนี้ หล่นดีครับ หล่นนำดินครับ เบิ่งครับ เบิ่งข้างล่าง ขอบคุณหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ โอ้ย ผมมาโดนกับหล่น หล่นลงไปข้างล่างครับ ต้องเก็บให้เบิดเลยครับ ที่หล่น หล่นร่วงนะครับ พาเบิ่งรอบๆต้นครับ ทุกคน มะนาว มันคือหล่นแท้ หล่นหลาย โอ้ ลูกแก่หลายครับ ลูกแก่หลาย ก็สิเริ่มร่วงไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ต้องเข้าไปถามแม่ หล่นนำดิน ผมก็บ่ได้เอาถุงมาครับทุกคน ที่ได้ย้อนกลับไปมาเก็บเอาใหม่ครับ เก็บเอาลูกร่วงไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เก็บดก ดกทุกต้นเลยครับ พอบักนาวหลายขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะ มะนาวเยอะขึ้น มันคือหล่นแท้ หล่นหลาย โอ้ ลูกแก่หลายครับ ลูกแก่หลาย ก็สิเริ่มร่วงไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ต้องเข้าไปถามแม่ การมองเห็นครับทุกคน วุฒิพงษ์ ลุนละวงศ์ก็ขอจบคลิปนะครับผม จบตรงนี้ จบตรงมะนาวสวยๆครับผม วันนี้ก็บ่ค่อยอยากสั่งแล้ว บักนาวมันหลายครับ ภาษายังไงคือมะนาวเริ่มเต็ม ตอนนี้ดกบ่ครับว่า ดกคือกันครับ เบิ่งดินเลยครับ บ่ได้เอาถุงมาครับ ถุงที่สิมาใส่ ผมมาเบิ่งว่ามันลูกมันแก่หลายบ่ หล่นเต็มดินเลยครับ มันกะดกคือว่าครับ แก่เพื่อนๆนะครับเนาะ ที่คนฮู้จักก็โทรไปถามเพิ่น เอามะนาวไว้กินไว้ใช้หรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าแม่ค้ายังบ่เอา แต่พวกที่แก่อยู่กับตลาดแหละครับ พุ้นครับ มะนาวเริ่มเต็มตลาดแล้วทุกคนเนาะ ดกครับ เบิ่งเข้าไปข้างในครับ ดก หล่น เอาลูกร่วงไปก่อนครับ เบิ่งครับ มีแต่ลูกงามๆ พุ้นน่ะ ข้างในครับ มันคือหล่นแท้ หล่นหลาย โอ้ ลูกแก่หลายครับ ลูกแก่หลาย ก็สิเริ่มร่วงไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ต้องเข้าไปถามแม่ ตอนนี้ดกบ่ครับว่า ดกคือกันครับเบิ่ง โอม สบายสบายสไตล์วุฒิพงศ์ ครับ ขอบคุณมากๆ เพิ่นคือว่าล่ะครับ ทุกคน ว่าเพิ่นเอาหมด สิเอาบักนาวยังนี่ บอกมะนาวร่วงเยอะแล้วเนาะ เข้าไปปรึกษาเพิ่น ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ครับ โอ้ย ผมมาโดนกับหล่น หล่นลงไปข้างล่างครับ ต้องเก็บให้เบิดเลยครับ ที่หล่น หล่นร่วงนะครับ พาเบิ่งรอบๆต้นครับ ทุกคน มะนาวเพื่อนๆนะครับเนาะ ที่คนฮู้จักก็โทรไปถามเพิ่น เอามะนาวไว้กินไว้ใช้หรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าแม่ค้ายังบ่เอา แต่พวกที่แก่อยู่ก็เก็บครับ โอ้ย ผมมาโดนกับหล่น หล่นลงไปข้างล่างครับ ต้องเก็บให้เบิดเลยครับ ที่หล่น